อนุโมทนาสาธุกับพระสงฆ์และญาติโยมที่มีกำลังใจ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเพียรพยายามขูดขัดเกลา ราคะโทสะโมหะ ในสัตตกานิบาตอังคุตรนิกายเล่มยี่สิบสามหน้าสี่ร้อยแปด นะพระพุทธองค์ได้ ตรัสเรื่องดี ของคนเทียบกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ นะ ตอนนี้ก็ตรัสเรื่องมนุษย์ชาวอุตรุอุตรครุทวีปนะเรียกว่าทวีปอุดร อุตระในอุดร ทวีปทางเหนือ ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวอุตรครุทวีปประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ และประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปสามข้อ นะ เราก็จะได้ทราบว่าโอ้ มีคน เรียกว่าอุตรครุทวีปด้วยเหมือนกันพวกเราเรียกชมพูทวีปแสดงว่ามนุษย์มีอยู่หลายทวีป แต่ตรัสแต่กับอุตรครุทวีปนะ แต่ทวีปหนึ่งปุพพวิเทหทวีปยัง ไม่ตรัสรายละเอียด แล้วก็อมารโคยาเนทวีปก็ไม่ตรัสรายละเอียดเนี่ย มันมีอยู่สี่ทวีปมนุษย์เนี่ย พวกเราชมพูทวีป พระองค์ตรัสว่าเทวดา ชั้นดาวดึงส์ นะ แล้วก็ มนุษย์ชมพูทวีปเราเนี่ย สู้มนุษย์ชาวอุตรครุทวีปไม่ได้สามข้อ มนุษย์ชาวอุตรอุตรครุทวีปเขา มีอะไรบ้างสามข้อ คือเขาไม่มีทุกข์อะ ไม่มีทุกข์อะไรเลย นี่ข้อแรกข้อที่สองคือไม่มีการหวงแหน เพราะออกจากบ้านไม่มีล็อกกุญแจไม่มีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลแย่งสมบัติอะไร ข้อสุดท้ายคือ ตายตอนแก่ชราทุกคน ตายตอนแก่ชราทุกคน เนี่ย อันนี้คือสามอย่าง เหนือเทวดาชั้นดาวดึงส์กับเหนือมนุษย์พวกเรา เทวดาชั้นดาวดึงส์คือเขา อายุประมาณ หนึ่งพัน ปีทิพย์ แต่ว่า บางคนก็ตายก่อน นะตายก่อน หนึ่งพัน เช่นคนเราในชมพูทวีปก็เหมือนกัน อายุในเกณฑ์ร้อยปีก็ตายก่อนแก่ก็มีตายตั้งแต่ในท้องก็มีตายตอนหนุ่มตอนสาวก็มี นี่คือดาวดึงส์กับมนุษย์พวกเรานี่คล้ายกัน นะ ภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปประเสริฐกว่าพวกเทวดา ชั้นดาวดึงส์ และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปสามอย่างนี้แหละ ภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปและพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์สามอย่าง เนี่ยต่างคนก็ต่างมีดีนะ พวกเราคือมีทุกข์พวกเรามีการหวงแหน ทะเลาะกันชิงแย่งของหรือว่าออกจากบ้านต้องล็อกประตูล็อกกลอนขนาดล็อกแล้วก็ยังงัดประตูขโมยอีก เนี่ยมนุษย์เรา ชมพูทวีปแต่ชมนุษย์เรามีความประเสริฐกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ ประเสริฐกว่ามนุษย์อุตรกุรุทวีปสามข้อ นะ ข้อแรกคือเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมาก ข้อสองคือเป็นผู้มีสติดี คือเทวดาชั้นดาวดึงส์สติน้อยอุตรกุรุทวีปมนุษย์นั้นก็มีสติน้อย ความกล้าไม่มีสติมีน้อยพวกเรามีสติดีมาก พวกเราข้อสุดท้ายคือเป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยม เทวดาชั้นดาวดึงส์ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ เนี่ยมันสุขอยู่ในกาม มนุษย์อุตรกุรุทวีปก็ไม่มีใครประพฤติพรหมจรรย์มันมีความสุขอยู่ในกามคุณห้า ส่วนพวกเรานี่ ประพฤติพรหมจรรย์เยี่ยมเลยในโลกมนุษย์เรา สิ่งที่น่าสังเกตอะไรบ้างโยม คือเขามีความสุขมากเขาไม่ประพฤติธรรมไม่ประพฤติพรหมจรรย์ เขาไม่มีทุกข์ไม่มีร้อน แต่ไม่มีใครประพฤติพรหมจรรย์ ไม่มีไม่มีความกล้าหาญไม่มีผู้มีสติแกล้วกล้าเหมือนมนุษย์เรา ก็เลยมรรคผลนิพพานไม่เกิด พระพุทธองค์ก็ไม่ไปเกิดที่นั่นส่วนใหญ่จะมาเกิดชมพูทวีปเพราะสร้างบารมีได้เยอะมาก ภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวชมพูทวีปประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์สามอย่างนี้ สูตรนี้ก็จบเท่านี้ ต่อไปพระองค์ทรงตรัสถึงเหตุที่เป็นเหตุให้เกิดในท้องแม่ ภิกษุทั้งหลาย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ย่อมมีได้ เพราะการประกอบพร้อมของสิ่งสามอย่าง มีเหตุสามอย่างจึงตั้งท้อง ในสัตว์โลกนี้ แม้มารดาและบิดา นอนร่วมกัน แต่มารดายังไม่ผ่านการมีฤดู และคันธภะ คือสัตว์ผู้ที่จะเข้าไปในท้องก็ไม่มี ก็ยังไม่สามารถจะตั้งครรภ์ได้ นี่ตั้งครรภ์ยังไม่ได้ ทั้งทั้งที่นอนด้วยกัน ยังไม่มีฤดูและยังไม่มีจิตสัตว์ไปเข้าท้อง ในสัตว์โลกนี้แม้นมารดาและบิดาเป็นผู้นอนร่วมกัน และมารดาก็ผ่านการมีฤดู แต่คันธภะยังไม่เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะการปฏิสนธิการปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ก็ยังเกิดขึ้นไม่ได้ พอแม่นอนด้วยกันแล้วแม่ก็มีฤดูแล้ว แต่ยังไม่มี ผู้ที่ไปปฏิสนธิจิตในท้องยังไม่มีจิตของสัตว์ไปเกิดในท้องก็เลยไม่ได้ตั้งท้อง ภิกษุทั้งหลายแต่เมื่อใด มารดาและบิดาเป็นผู้นอนร่วมกัน มารดาก็ผ่านการมีฤดูด้วย คันธภะคือคือจิตของสัตว์ก็เข้าไปเกิดในท้องด้วย นี่คือ ประกอบด้วยสามอย่างนี่แหละจึงตั้งท้องได้ตั้งครรภ์ได้ สูตรนี้จบ เมื่อตั้งท้องแล้วเป็นไง ตั้งท้องแล้วแม่รู้สึกแม่รู้สึกว่าตัวเองตั้งท้อง ภิกษุทั้งหลาย มารดาย่อมบริหาร คือดูแล ท้อง ดูแลลูกที่เกิดในท้อง โดยความเป็นห่วงอย่างใหญ่หลวง เป็นภาระหนัก ตลอดเวลาเก้าเดือนบ้าง สิบเดือนบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อผ่านเก้าเดือนหรือสิบเดือน มารดาก็คลอดบุตรนั้นด้วยความเป็นห่วงอย่างใหญ่หลวง เป็นภาระหนัก ได้เลี้ยงซึ่งบุตรที่เกิดแล้วนั้นด้วยโลหิตของตนเอง ได้เลี้ยงลูกด้วยเลือดตัวเอง ภิกษุทั้งหลาย ในอริยวินัยคำว่าโลหิตคำว่าเลือดนี้หมายถึงน้ำนมของมารดา ภิกษุทั้งหลายทารกนั้นเจริญวัยขึ้น มีอินทรีย์เจริญเต็มที่ เล่นของเล่นสำหรับเด็ก เช่นเล่นไถน้อยๆเล่นหม้อข้าวหม้อแกง เล่นของเล่นชื่อโมคจิกะเล่นกังหันลมน้อยๆเล่นตวงของด้วยเครื่องตวงที่ทำด้วยใบไม้ เล่นรถน้อยๆเล่นธนูน้อยๆภิกษุทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นเจริญวัยขึ้นแล้ว มีอินทรีย์อันเจริญเต็มที่แล้วเป็นผู้เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณ ให้เขาบำเรออยู่ คือมีแต่สิ่งถูกใจทั้งห้าอย่าง นะได้เห็นสิ่งที่ถูกใจได้ฟังเสียงที่ถูกใจได้ดมกลิ่นที่ถูกใจ ได้ลิ้มรสที่ถูกใจได้สัมผัสจับต้องสิ่งที่ถูกใจซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจและเป็นที่ตั้งแห่งความรัก เด็กๆก็ได้สิ่งที่ถูกใจสิ่งที่ชื่นใจน่ารักน่าผูกพัน ทารกนั้นครั้นตาได้เห็นรูปแล้วได้เห็น สิ่งด้วยตาแล้วก็มีความกำหนัดพอใจในรูปที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก แล้วก็ขัดใจในรูปที่ไม่ชอบ นะ เป็นผู้ที่ตั้งสติตัวเองไว้ไม่ได้ ไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวมีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย เด็กไม่รู้เรื่อง นะอะไรถูกใจชื่นใจอะไรขัดใจก็อึดอัด นี่อกุศลเกิดก็ไม่รู้ว่ามันจะดับยังไง ทารกนั้นได้ยินเสียงโดยหู ก็ กำหนัดยินดีในเสียงที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก แล้วก็ขัดเคืองใจในเสียงที่ไม่ชอบ เป็นผู้ที่ตั้งสติอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้ ตั้งสติไว้กับกายไม่ได้ มีใจเป็นอกุศลไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นได้กลิ่นด้วยจมูก ก็มีความกำหนัดความชอบในกลิ่นที่น่ารักถูกใจ ที่ยั่วยวนเกิดความรักแล้วก็ขัดใจในกลิ่นที่ไม่ถูกใจ เป็นผู้ตั้งสติไว้ไม่ได้ ตั้งสติไว้กับเนื้อกับตัวไม่ได้มีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ก็มีความกำหนัดยินดีใน รส ที่ยั่วยวนให้เกิดความรักแล้วก็ขัดใจอึดอัดใจ ในรสที่ตัวเองไม่ถูกใจ ตั้งสติไว้ไม่ได้รักษาจิตอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้มีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นได้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายคือร่างกายได้จับสิ่งต้องจับต้องสิ่งของต่างๆก็มีความกำหนัดพอใจ ในการสัมผัสที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก แล้วก็ขัดใจในสิ่งที่ไม่ชอบ เป็นผู้ที่ตั้งสติไว้ในกายไม่ได้มีใจเป็นอกุศลไม่รู้ตามที่เป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย รู้แจ้งธรรมอารมณ์ด้วยใจแล้ว คือใจรู้อารมณ์ไหนอารมณ์ชอบไม่ชอบอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์ไหนที่มันเกิดกับใจ ก็จะพอใจในอารมณ์ที่ถูกใจเกิดความรักความชอบ อารมณ์ที่ไม่ถูกใจก็อึดอัดขัดใจ ตั้งสติอยู่กับกายไม่ได้ มีใจเป็นอกุศลไม่รู้ตามที่เป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย กุมารน้อยนั้น เมื่อเป็นผู้ที่ มีความพอใจและไม่พอใจมีความยินดีและมีความยินร้ายอยู่อย่างนี้แล้ว ได้รับความสุขทุกข์หรือได้รับความเฉย เขาก็เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆ เมื่อเป็นอยู่เช่นนั้นความเพลินย่อมเกิดขึ้น ความเพลินในเวทนาทั้งหลาย ความเพลินในเวทนาทั้งหลายนั้น จึงเป็นอุปาทานเมื่อเขาเพลินในเวทนา ชื่อว่าเป็นอุปาทานคือยึดมั่น เพราะความยึดมั่นคืออุปาทานของเขานั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยจึงเกิดมีภพคือสถานที่เกิด เพราะภพเป็นปัจจัยคือมีสถานที่เกิดเขาจึงต้องเกิดมา เพราะเขาเกิดมาเพราะการเกิดเป็นปัจจัยเขาจึงต้องแก่ต้องตายต้องเศร้าโศกคร่ำครวญ พิไรรำพันทุกกายทุกใจคับแค้นใจความทุกข์ทั้งหมดเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ จบพระสูตรนี้ นะ ต่อไปในสคาทวรรคสังยุตติกายเล่มที่สิบห้าหน้าสามร้อยสามตรัสถึงสัตว์ตั้งอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร นะจิตไปเกิดอยู่ในท้องได้ยังไง อินทกะยักษ์นี่ยักษ์นะเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ถึงที่ประทับ ได้กราบทูลถาม ว่า ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า รูปไม่ใช่ชีวิต สัตว์นี้ จะประสบร่างกายนี้ได้อย่างไรหนอ กระดูกและก้อนเนื้อจะมาแต่ไหนสัตว์นี้จะติดอยู่ในครรภ์ได้อย่างไรสัตว์นี้จะติดอยู่ในท้องแม่ได้อย่างไร พระองค์ตอบรูปนี้เป็นกลละ กลละ คือเป็น น้ำใสๆเล็กๆ ก่อนจากกลละเป็นอพุทธะเนี่ย จากอพุทธะเกิดเป็นเปสิคือต่อมาจะเป็นก้อนชิ้นเป็นชิ้นเนื้อเล็กๆจากเปสิเกิดเป็นคณะ นะเป็นก้อน จากชิ้นเนื้อเล็กๆเป็นก้อนแล้วทีนี้ จากคณะเกิดเป็นปัญจสาขา นั่นเป็นปุ่ม สองปุ่มจะเป็นแขนสองปุ่มจะเป็นขาหนึ่งปุ่มจะเป็นศีรษะ ต่อจากนั้นมีผมขนและเล็บ เกิดขึ้น มารดาของสัตว์ในครรภ์บริโภคข้าวน้ำโภชนาหารอย่างใดสัตว์ผู้อยู่ในครรภ์มารดา ก็เจริญเติบโต ตามอาหารที่มารดาบริโภคอย่างนั้น คือแม่ทานอะไรไปลูกก็ได้ทานด้วย เพราะว่าอาหารนี่มันจะ เข้าไปทางสะดือ ทางรกเด็ก นะรกเด็ก นะจากแม่ก็มาทางรกเด็กแล้วเข้าไปที่สะดือของลูกแล้วเข้าไปในท้องลูก นี่ธรรมชาติ แม่ทานอะไร ทานทานอะไรดีๆลูกก็สบายทานทานของเผ็ดปุ๊บโอ้โหลูกนี่แสบ ดิ้นเดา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 เลย ตั้งท้องแก่ เขาจึงไม่ให้ทานอะไรที่เผ็ดมาก ลูกจะลำบากไงแม่ต้องคอยระวัง เพราะทานอะไรไปลูกจะได้ทานด้วย การเกิด การเกิดของสัตว์โลก เมื่อทำกรรมดีเมื่อทำกรรมดำ ก็มีผลดำ เมื่อทำกรรมขาวก็มีผลขาว กรรมดำก็ทำกรรมขาวก็ทำก็เลยได้รับทั้งผล กรรมดำและกรรมขาว ทำกรรมไม่ดำไม่ขาวก็จะไม่ได้รับผล ไม่ดำไม่ขาวคือนิพพาน ทำกรรมดำอย่างเดียวก็คือสร้างแต่บาปอย่างเดียวฆ่าอย่างเดียวไม่เมตตา ขโมยอย่างเดียวประพฤติผิดในกามอย่างเดียวโกหกอย่างเดียวดื่มเหล้าอย่างเดียว คือทำแต่กรรมดำอย่างเดียวไม่ทำกรรมดีนี่ก็ ก็รับแต่ผลดำอย่างเดียวคือนรกคือทุกข์อย่างเดียวเท่านั้น ผู้ทำแต่กรรมขาวสร้างแต่กรรมดีอย่างเดียวก็สุขอย่างเดียว อยู่ในขั้นพรหม ทำทั้งกรรมดำกรรมขาวก็คือได้รับทั้งสองคือบุญก็ทำบาปก็ทำ เช่นมนุษย์บางพวกเทวดาบางพวก ก็ มีสุขและทุกข์ปนกัน เช่นพวกเรามีสุขและมีทุกข์เดี๋ยวก็แข็งแรงเดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็สบายเดี๋ยวก็ลำบากเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็สบาย เดี๋ยวก็พอดี ตอนนี้กำลังพอดีอากาศเย็นสบาย เดี๋ยวก็ยุงกวนเดี๋ยวก็ยุงไม่กวนตอนนี้ยุงไม่กวน นี่มนุษย์ทำบุญแล้วก็ทำบาป ส่วนทำกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวคือปฏิบัติตามมรรคแปดคือจะถึงนิพพานเหนือกรรมดำเนี่ยคือเหนือนรกเหนือสวรรค์ไปเลย อยู่นอกระบบสุขทุกข์ในวัฏฏะในขันธ์ห้าเลยนะนะ นั้นอนุโมทนาทุกรูปและทุกท่านที่ตั้งใจประพฤติธรรม ซึ่ง มนุษย์ชมพูทวีปประเสริฐกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์และมนุษย์อุตรคุรุทวีป คือสติดีความกล้าดีแล้วประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยม ส่วนเทวดา ชั้นดาวดึงส์และมนุษย์อุตรคุรุทวีปสติน้อยความกล้าน้อยและไม่มีใครประพฤติพรหมจรรย์ นั้นเราเจอทุกข์เจอร้อนเราได้สติควบคุมตัวเองรักษาจิตตนเองมีความเพียร เมื่อเจอความสุขก็อย่าหลงหมกมุ่นเมื่อเจอความทุกข์ก็อย่าเสียอกเสียใจให้ตั้งสติภายในการที่เราเจอทุกข์ทำให้เราได้สติมีความเพียรประคองจิตเพื่อให้พ้นจากทุกข์ในนั้น เอาละกล่าวธรรมะสาระวันนี้ก็คงยุติเท่านี้แหละ ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านทุกคนขอเจริญ ในศีลอริยศีลเจริญสมาธิอริยสมาธิเจริญปัญญาอริยปัญญาเราท่านทั้งหลาย จนทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันและอนาคตโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิเตรียมตัวกราบครูบาอาจารย์ผู้แสดงธรรมพร้อมกันเจ้าค่ะ
คุณพระก็ถามคุณโยมก็ถามปีนี้จะจัดปริวาสที่บ้านม่วงไหม ก็เลยวันก่อนก็ไปแวะบ้านม่วงคุยกับเจ้าอาวาสว่าหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลว่ายังไงบ้างท่าน ขัดข้องอะไรไหม ท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรขัดข้องเพราะเห็นที่บึงมะลูก็จัดปริวาสวัดประทายก็จัดปริวาส ฟังเสียงท่านแล้วก็โอเคงั้นจัด เหลืออีกประมาณหนึ่งเดือนก็ถึงเวลาสิบแปดถึงยี่สิบแปดมีนา ประจำปีทุกปีทุกทุกปีทุกเดือนมีนางั้นตกลงจัด เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้หาวิธีไปติดป้ายติดอะไรเนาะอ่ะสาธุอ่ะเดินจงกรมนั่งภาวนาแยกย้ายกัน อ่ะสองทุ่มมาลาพระ